พาดหัวข่าววันนี้ ปารีณาเดือดจวกก้อยอรัชพร ตกอับโหนบิ๊กตู่ดังฝากนิกกี้ตีฐานทัพ กับสวัสดีครับ สวัสดี FC ขาหื่นทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ข่าวสารสำหรับนายน้อยนิกกี้ณฉัตรและนายหญิงก้อยอรัชพรนะครับ ข่าวนี้โพสต์เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2564 จากสำนักข่าวข่าวสดนะครับ เอ๋ปารีณาเดือดจัดจวกก้อยอรัชพรออทิสติกตกอับ เป็นแค่ตัวตลกโหนบิ๊กตู่ดังปมโพสต์ภาพอัดนายกรัฐมนตรีหลังขอให้ประชาชนกักตัวเอง จากกรณีก้อยอรัชพรโภคินภากร โพสต์เฟซบุ๊กสตอรี่เป็นภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหมพร้อมข้อความว่า คนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านนะคะ ที่อยู่บ้าน 14-15 วันเฉยๆ แล้วมีเงินใช้นะคะ ทั้งนี้สืบเนื่องจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด-19 โดยตอนหนึ่งระบุว่าเราก็ไม่อยากล็อกดาวน์ทั้งประเทศ เพราะท่านก็รู้ว่าปัญหามันคืออะไร ดังนั้นท่านล็อกดาวน์ตัวเองให้ได้บ้างไหม มันอยู่ที่ทุกคนตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 7 มกราคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงประเด็นก้อยอรัชพรระบุว่า อยู่บ้าน 15 วันใครๆก็รู้จักใบเฟิร์นกับนิกกี้ณฉัตร เพราะสองคนน่ารัก แต่เป็นได้แค่คู่จิ้น เพราะคนแรดมักจะชนะคนดี แล้วพอพูดชื่อก้อยทุกคนจะนึกถึงก้อยรัชวินดาราหน้าหวานที่ขยันทำความดี ก้อยอรัชพรคือใคร ดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่ จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลกตลกหกฉากและเธอคือใครตกอับหรือไม่ จึงต้องมาโหนพลเอกประยุทธ์ดัง เมื่อหมอแพทย์พยาบาลขอให้ทุกท่านอยู่บ้านพลเอกประยุทธ์ก็ขอให้ประชาชนที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยง อยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อสัก 15 วัน Work from home ไม่อยากล็อกดาวน์ก้อยอรัชพรก็รีบออกมาพูดว่าคนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่าน อยู่บ้าน 15 วันก็มีเงินใช้ เป็นการพูดให้ตัวเองดูแย่ เป็นคำพูดของคนไม่รับผิดชอบต่อสังคมก้อยคงไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยแค่ไหนแล้วพลเอกประยุทธ์พูดเรื่อง work from home เข้าใจไหม ส่วนคนมากมายที่จำเป็นต้องออกไปทำงานเขาก็ไม่ได้แควฝากนิกกี้รีบตีฐานทัพให้แตกแล้วแยกย้าย ด้วยความหวังดีจากพี่เอ๋ปารีณา ขอบคุณสำนักข่าวข่าวสดนะครับ